โอ้ยหายใจไม่ออก
มัดนิ่มๆมัดนุ่มนวล
อาจะพูดอะไรกับท่านตรีบ้างคุยเลยพูดเลยกล่าว
พูดได้ทุกอย่างนะคะ
เชิญ ว่าแล้ว
ให้กับอสวบ้างนี่เรามาจาก
ทั้ง20อำเภอค่ะท่าน
ทุกอำเภอ
ทุกอำเภอค่ะ อุดรธานีเรามี 20 อำเภอค่ะ มีคำขวัญอยู่ว่ากรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองหรือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้าหมี่ขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงฤทธิ์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา วัดป่าคำชะโนดค่ะท่าน
โอเคครบไหมครับ ได้ครบไหมครับ โอเค
ในพิธีและคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานและผู้บริหารสำนักงานคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 มีนาคม 2567 ค่ะ วิชาการประกันสังคมศิลป์
และกระผมครับว่าที่ร้อยตรีชานนท์
การจังหวัดอุดรธานีมาต้อนรับท่านรัฐมนตรีและคณะยินดีและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้เลือกจังหวัดอุดรธานีเป็นบัวแดงแรงศรัทธา ปู่ หลวงแรงศรัทธา ปีไปเมื่อวันที่ 18 มีนาคมนะครับก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองไป อารยธรรม การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของอุดรธานีกำลังเจริญเติบโตเป็นการสังคมได้มาที่นี่แล้วก็อยากให้ใช้โอกาสนี้นะครับให้เป็นประโยชน์นะครับไป เที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ห่วงใยกับครอบครัวประกันสังคม กิจกรรมต่างๆของสำนักงานท่านรัฐมนตรีได้กรุณาให้เกียรติและเดินทางมาเป็นประธานทุกงาน และร่วมกิจกรรมด้วยตนเองทุกครั้งขอบคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรกของการดำเนินงานให้ความคุ้มครองการประกันสังคมแก่
มีการจัดการ สัมมนานะครับ ในวันพฤหัสและวันศุกร์ เพื่อว่า หลังจากนั้นก็คือเป็นวันหยุดราชการก็คือเสาร์อาทิตย์ก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้จังหวัดอุดรธานีก็มีครูบาอาจารย์ นะครับเกจิดังๆมากมาย ก็ พวกเรามีโอกาสมาแล้วก็อย่าเสียโอกาสนะครับ สิ่งต่างๆในเรื่องของนโยบายที่จะกล่าวกัน ท่านเลขาได้พูด ไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่านโยบายของผมก็คือทักษะดีมีงานทำ และ ในยุค ที่ ยังไงกันคำว่า มีความสุขคงเป็นไปไม่ได้
ประกันสังคมครั้งที่ 1 ประจำปี
ขออนุญาตกล้องนี้ครับ
2567 ด้วยตนเองค่ะ
เชิญครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ย
ครับเชิญครับ
ครับอยากเรียนสอบถามท่านเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการจัดผู้บริหารสัญจรของทาง สำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้นะครับ ว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไรครับท่าน
ครับวันนี้ก็ทางสำนักงานประกันสังคม ของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็มีท่านเลขาบุญสงค์ทัพชัยยุทธเป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับ วันนี้เรามา เขาเรียกอะไรนะ
ประชุมสัญจรสัมมนาสัญจร
สัมมนาสัญจรครั้งที่หนึ่ง เราเลือกภาคอีสานเลือกจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ถือว่าในภาคอีสานเนี่ยอุดรธานีก็ถือเป็นเมืองหลวง ของภาคอีสานเรานะครับ เมืองหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งเพราะจริงๆแล้วในภาคอีสานนี่มีจังหวัดใหญ่ๆหลายจังหวัดนะ ไม่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่นหรืออุบลราชธานีและที่ใหญ่มากๆก็คือ นครราชสีมานะครับซึ่งก็ น่าจะใหญ่เป็นลำดับที่สองรองจากกรุงเทพมหานคร วันนี้พวกเรามาทำการสัมมนา ใน ของประกันสังคมนะครับครั้งแรกหรือครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีข้อหารือในหลายๆเรื่องนะครับ ที่ทางประกันสังคม ได้ มีการ ริเริ่มตาม นโยบายที่พวกเราได้หารือกันและทำความตกลงกัน ระหว่างตัวผมเองกับทางท่านปลัดกระทรวงแล้วก็ อีก4กรมของกระทรวงแรงงาน ประกันสังคมเป็นหน่วยงานหรือเป็นกรมหนึ่งของกระทรวงแรงงานแต่ประกันสังคมเนี่ยมีความสำคัญและมี ความรับผิดชอบหรือต้องบอกว่ามีภาระเยอะมาก เพราะประกันสังคมต้อง บริหารเงิน ของผู้ประกันตน เอาว่าขนาดนี้ก็ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท นะครับเราก็จะมีวิธีคิดว่า และเงิน 2.5 ล้านล้านบาทเนี่ย ประกันสังคมจะบริหารอย่างไร ให้มันงอกเงย นะครับมีดอกผลที่มากขึ้น และกองทุนจะไม่มีคำว่าล้มละลาย นะครับ ผมคิดว่าในวงสังคมของคนไทยแล้วก็โดยเฉพาะ ในสังคมวิชาการไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะ TDRI ILO หรือนักวิชาการโดยเฉพาะพรรคการเมืองต่างๆหลายๆพรรคการเมือง ที่กำลัง กังวล นะครับว่า สุดท้ายแล้วกองทุนประกันสังคม จะล้มละลาย เมื่อไหร่ ถ้าหากว่าไม่มีการ ปฏิวัติต้องบอกปฏิวัติไม่ใช่ปฏิรูปถ้าปฏิรูปเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปแต่ปฏิวัตินี้อาจจะเป็นการคิดใหม่ทำใหม่เลย นะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของดอกผลของกองทุนเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้มีวิธีคิดหรือ น้องๆที่อยู่ในหน่วยวิเคราะห์ ที่จะเอาเงินของประกันสังคมหรือของผู้ประกันตนเนี่ย ไปบริหารในการจัดการในการลงทุน แต่แน่นอนครับเราถูก กฎหมายบังคับ 60% ต้องสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยง แต่มี 40% ที่มีโอกาสไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเสี่ยง แต่การที่เสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงแบบสเปะสปะนะครับก็ยังมีเงื่อนไขว่าคุณต้องลงทุนใน เรตติ้งไม่น้อยกว่า Triple B นั่นก็คือเป็น เงื่อนไข ซึ่งก็ต้อง เมื่อมีเงื่อนไขตรงนี้ก็ เป็นความสบายใจได้ในระดับหนึ่งของ ผู้ประกันตนนะครับว่า ผู้บริหาร กองทุนเราต้องตั้งอยู่ในความ ค่อนข้างต้องบอกมั่นคงและปลอดภัย ไม่เอาเงินของพวกท่านเนี่ยไปทำให้เกิดความเสียหายนะครับนั่นก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดของคำว่ากองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนั่นคือส่วนที่หนึ่งที่วันนี้คราวนี้พวกเราคงจะต้องมาหารือกัน แล้วก็ ความก้าวหน้า ของการที่ประกันสังคมจะไปทำโดยเฉพาะเรื่องของการดูแล ในเรื่องของสุขภาพก็มีการริเริ่มว่าต่อไป ไม่ใช่ต่อไปขณะนี้เรามีการริเริ่ม ในเรื่องของการที่จะออกรถโมบายในการไปดูแล เรื่องของช่องปากก็คือเรื่องของฟันเรานี้นะครับของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เข้าไปในสถานประกอบการต่างๆโดย มีโรงพยาบาลหรือผู้ประกอบการเนี้ยที่ผ่านการตรวจสอบของทางการแพทย์นะว่ามาตรฐานเข้าไปในโรงงานต่างๆปีหนึ่งสามารถ ตรวจช่องปาก ได้ ในวงเงิน900 บาทในขณะนี้นะครับแต่ท่านเลขาก็มีความคิดว่าในอนาคต อาจจะ เพิ่ม งบประมาณในส่วนนี้แต่เมื่อไหร่เพิ่มก็ทางท่านเลขาก็คงจะประชาสัมพันธ์ ให้ทราบนั่นก็คือส่วนหนึ่ง แล้วก็ยังมีอีก 4-5 โรคที่เป็นโรคที่เราใช้ในลักษณะของคำว่าป้องกัน ก่อนที่จะเกิดเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกอันนี้เป็นเรื่องของสุภาพสตรีนะครับซึ่งวันนี้ผู้ที่ทำงานผู้ใช้แรงงานเราก็จะเห็นว่าจะมีสุภาพสตรีจริงๆแล้วเนี่ยมากกว่าผู้ชาย นะครับ ก็นี่คือความก้าวหน้าในทางการบริการทางด้านการแพทย์ใน 4-5 โรคตรงนั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะพัฒนาในเรื่องของการชำระเงินหรืออะไรพวกนี้เราก็จะใช้เป็นเรื่องของ Base e-Service ซึ่งต่อไปในอนาคตเมื่อโครงการที่เสร็จก็ไม่จำเป็นต้องไป เข้าไปในที่ตัวอำเภอหรือตัวจังหวัดในการที่จะไปเบิกเงินหรือจ่ายเงินอะไรพวกนี้ เราสามารถใช้ จ่ายในค่าบริการต่างๆทางการแพทย์เนี่ย ผ่าน ทางบัตรได้โดยตรง ถึงแม้การชำระ เป็นผู้ประกันตนในเป็นผู้ประกันอิสระในมาตรา 40 เราก็สามารถ ชำระ ทางบัตรได้ ไม่จำเป็นต้องฉันต้องไปจ่ายที่เซเว่นหรือจ่ายที่อำเภอหรือจ่ายที่สำนักงานประกันสังคมอำเภอหรือจังหวัดหรือเป็นเขตอะไรของเขาตรงนั้นนะก็แล้วแต่จังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กก็แล้วแต่ตรงนั้น อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าที่สำคัญมากในอนาคต วันนี้เรามีแพทย์น้อย นะครับเรามีคนป่วยเยอะแล้วต่อไปในอนาคตเราก็ต้องมีผู้ประกันตนมากขึ้นเรื่อยๆก็เรื่องของ telemedicine นะครับ เราสามารถมีโหลดแอปว่าวันนี้ฉันป่วยอย่างนี้ฉันมีแพทย์ที่ปรึกษาหรือโรงพยาบาลที่มี MOU กับทางประกันสังคมมีโรงพยาบาลอะไรเราขึ้นตรง กับโรงพยาบาล ไหนเราก็สามารถหารือผ่านทาง telemedicine ได้ ก็ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะเดินทางเข้าไปพบแพทย์ถ้าลักษณะอย่างนั้น เมื่อ เรา ได้ แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรเราสามารถไปเบิกยา โดยการชำระจาก บัตรทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความก้าวหน้า และเป็นอะไรที่จะทำงานให้เร็วขึ้นของประกันสังคม นี่ก็คือส่วนต่างๆที่วันนี้ ทางประกันสังคมได้มาสัมมนา ทางภาคอีสานเป็นจังหวัดแรกที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งเราจะมีไปทุกภาคนะครับใน4ภาคของประเทศไทย ซึ่ง ทางประกันสังคมเลือกภาคอีสานซึ่งเป็นภาคที่มีประชากรมากที่สุด มีผู้ประกันตนมากที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่งในการลงพื้นที่สัมมนานะครับ
นะครับอยากสอบถามท่านว่าท่านจะ
ครับ
ฝากไปยังผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตที่จะเข้ามาใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเน้นในเรื่องของมาตรา40ที่จะมีโอกาสเข้ามาสู่การประกันสังคมการสร้างหลักประกันในชีวิตในอนาคตเนี่ยท่านจะสร้างความเชื่อมั่นท่านจะให้ความเชื่อมั่นว่ายังไงว่า ผู้ที่เข้ามาในหลักประกันประกันสังคมเนี่ยท่านจะมีอนาคตที่ดีและก็จะมีหลักประกันสุขภาพในอนาคตครับ
ครับก็ตาม ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ก็ต้องขอชี้แจงเงื่อนไขนิดนึงนะครับ มาตรา 40 เราไม่สามารถที่จะไปรักษาพยาบาลได้ ซึ่งจะมี3อัตราคือ70 บาท100 บาทและ300 บาท ซึ่งผมเชื่อว่าทาง สำนักงานประกันสังคมคงจะต้องคิดต่อนะครับ ว่าถ้าหากว่าขยายไปเหมือนมาตรา 33 ได้ในอนาคตนะไม่ใช่ปัจจุบันนะอันนี้ผมก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดสำหรับประกันสังคมว่า ถ้าคุณจะเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลได้คุณควรจะเก็บเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนมาตรา 33 เนี่ย 750 บาทสำหรับผู้ประกันตน นะครับรัฐบาลอีกเท่าไหร่ 30% ใช่ไหมแล้วก็ใน 2.75 แล้วก็นายจ้างอีก 50% เท่ากับผู้ประกันตนในตรงนั้น ถ้าหากว่ามาตรา 40 หรือ อาชีพอิสระเนี่ยถ้าจะเข้าสู่ การรักษาพยาบาลได้ ต้องส่งเงินเท่าไหร่อันนั้นก็เป็นอนาคตแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย เราต้องไปรักษาตามบัตรทอง ของสปสช.นะครับของโครงการของรัฐนะฮะของ กระทรวงสาธารณสุขเมื่อคุณรักษาพยาบาลเสร็จจบ ในช่วงของการพักฟื้นถ้าไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ประกันสังคมจะเข้าไปดูแล ในช่วงที่คุณยังไม่สามารถทำงานได้ ก็คือไปชดเชยให้ ส่วนบังเอิญว่า คุณเกิดพิการ แน่นอนประกันสังคมต้องดูแลคุณตลอดชีวิต และถ้าถึงสุดท้ายคุณจากโลกใบนี้ไป เรื่องหลังของคุณประกันสังคมต้องเป็นหน้าที่ที่จะต้องไปดูแล นะครับแต่ถ้าคุณส่งรู้สึกจะมีเงินบำนาญด้วยใช่ไหม
บำเหน็จ
เป็นเงินบำเหน็จนะฮะซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับมาตรา33เพราะการส่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับว่า พวกท่าน ถ้า ใครยังเข้าถึงประกันสังคมไม่ได้ ก็ขอให้ เข้ามาตามมาตรา 40 ซึ่งเป็นอาชีพอิสระซึ่งวันนี้เนี่ย เรามี3อัตรานะครับแล้วก็ดูแลใน3เรื่อง4เรื่องและ5เรื่อง นะครับ ตามรายละเอียดซึ่งผมอยากให้ไปหารือผมไม่อยากจะเฉลยตรงนี้เพราะเฉลยไปท่านบอกไม่สนใจ ไม่มีอะไรเร้าใจแต่ถ้าอยากจะ สนใจอยากจะรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นก็ไปปรึกษาประกันสังคม ในแต่ละจังหวัดได้ ผมอยากจะให้พวกเราสนใจนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนที่จบการศึกษาใหม่ๆและมีอาชีพเป็นของตนเองเช่นการทำขายค้าขายออนไลน์หรืออะไรซึ่งขณะนี้น้องๆเยาวชน ค้าขายออนไลน์เยอะ หรือ กลุ่มแม่บ้านที่รับงานมาทำที่บ้านเป็นรายได้เสริม ถ้าพวกท่าน มี ความสามารถที่จะชำระตรงนี้ได้ก็ขอเชิญชวนนะครับ ตรงนี้เป็นหลักประกัน ใน บั้นท้ายหรือช่วงสุดท้ายของชีวิตของเราทุกคนต้องเจอ คือเราต้องจากโลกใบนี้ไปแน่นอน เราก็ไม่ต้องห่วงถึงว่าแล้วเรื่องหลังใครจะมาดูแลรับผิดชอบแทนตัวเรา โดยเฉพาะ คนที่ไม่มีทายาท นะครับหรือคนโสด พวกเราก็จะกังวลว่าแล้วมันจะเดือดร้อน พี่น้องเราหรือเปล่า ในเมื่อเราไม่มีลูก หลานเราจะเดือดร้อนไหม หรือเพื่อนๆถ้าเราไป ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะมีใครมาดูแลเราหรือเปล่า ถ้าท่านอยู่ใน ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ไม่ต้องกังวลเลยครับ ประกันสังคมจะรีบมาดูแลท่านทันทีที่ท่านจากไป เบื้องหลังทั้งหมดประกันสังคม ต้องเป็นผู้รับภาระ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในศาสนาใด เขาก็ต้องไปดำเนินการให้ท่านเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ก็ขอเชิญชวนและที่อีกอันหนึ่งก็เรื่องของไมโครไฟแนนซ์นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางประกันสังคมกำลัง ศึกษาและดูแลว่าเมื่อไหร่ที่ สามารถเจรจากับสถาบันทางการเงิน นะครับเพราะประกันสังคมเรามีเงิน แต่เราไม่สามารถที่จะเอาไปปล่อยกู้หรืออะไรให้กับ คนที่ประกอบอาชีพอิสระได้ นะครับ เราต้องผ่านสถาบันการเงิน ตอนนี้ ทางประกันสังคมอยู่ในช่วงของการเจรจาว่า ถ้าผู้กู้ ในวงเงิน 50,000 บาทนี้แหละ ดอกเบี้ยคิดให้น้อยที่สุดได้ไหม ซึ่งจากการเจรจาที่ผ่านมา ก็ยัง ได้ดอกเบี้ยที่สูงอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อยังเป็นดอกเบี้ยที่สูง ตัวผมเองคนหนึ่งผมคงไม่เห็นด้วย และท่านผู้บริหารโดยเฉพาะเลขาประกันสังคมก็ไม่เห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสวงหาในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ขาดเงินทุน ช่วงสั้นๆนะครับพวกท่านอาจจะ ติดขัดในช่วง รับออเดอร์มาแล้วเงินช็อตหมุนไม่ทันท่านอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วน คุณสามารถมากู้ได้ และตรงนั้นถ้าหากว่าตามนโยบายเบื้องต้นนะครับก็คือค้ำประกันตนเองไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์ แต่ถ้าเมื่อผ่านสถาบันการเงินก็จะพยายามเจรจากับสถาบันการเงินให้ได้ และในส่วนนี้ตัวผมเองก็ได้หารือกับทางกระทรวงพาณิชย์ ในเรื่องของการผู้ประกอบอาชีพอิสระถ้าผลิตสินค้าอะไรออกมา ก็ให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยหาตลาดให้ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นการประกัน อีกส่วนหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่าคุณผลิตสินค้าคุณต้องมีตลาดเป็นตัวรองรับ ถ้าคุณผลิตแล้วไม่มีตลาดที่จะไปโชว์สินค้าหรือไปออกจำหน่ายเนี่ย บางครั้งก็เกิดความลำบากว่า ผลิตแล้วจะขายที่ไหน ก็พยายามกระทรวงแรงงานเราก็จะประสานกับกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของตลาดให้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหัวข้อที่ ท่านวิทยากร3ท่านที่จะมาบรรยายทั้งวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ในเรื่องสิ่งต่างๆว่า เจ้าหน้าที่ของประกันสังคมเรา ควรจะเติมอาวุธ ทางสมองอะไรให้บ้าง นะครับผมเชื่อ ว่าทางประกันสังคมเนี่ยเชิญวิทยากรทั้ง3ท่านมาเนี่ยเขามีกลยุทธ์มีอาวุธที่จะเติมเต็มให้กับเจ้าหน้าที่ของเราในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมมั่นใจนะครับ ในแต่ละภูมิภาคที่ประกันสังคมเรา มีการจัดสัมมนา ก็จะมีการเติมเต็มอาวุธในแต่ละชนิดแต่ละภูมิภาคที่ไม่เหมือนกัน ครับ
พอนะขอบคุณมาก
ท่านคะ ท่านคะเมื่อวานสภาผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะประกันสังคมคุยกันบ้างหรือยังว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสเท่าเทียม
ถ้าหากเขาอยู่ในระบบการสังคมเราพร้อมที่จะปรับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับ บุคคลเหล่านี้อยู่ใน เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33โดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนครับ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผ่าน สภาออกมาเป็นกฎหมายประกันสังคมเราต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ภายใต้รัฐธรรมนูญเราต้องปฏิบัติ เหมือนกับทุกๆหน่วยงานครับให้สบายใจได้นะครับประกันสังคมเราไม่ได้เลือก ว่าคนนั้น เป็น เพศไหน คุณมาอยู่ในสถานะใด ประกันสังคมเรามีหน้าที่คืออะไรครับ ให้บริการที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกันตน เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้นะครับว่าสำหรับพี่น้องๆ LGBTQ+ ตรงนี้เนี่ย พวกท่านเข้าสู่ประกันสังคมนะครับ33ก็ได้39ก็ได้40ก็ยังดีนะครับแต่ดีที่สุดคือมาตรา33นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่เป็น LGBTQ+ ตรงนี้เนี่ยก็ขอเชิญชวนให้เข้าสู่ประกัน สังคมตามมาตรา33 39และ40พวกเรารอต้อนรับพวกท่านอยู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ